แต่ตอนนี้ก็มันโอเคอ่ะ
In what we're doing, and it's
นะคะแล้วก็ในตัว loop เองเราเรียกว่า loop นะคะแรกในปี 2563 เดือนสิงหาคมนะคะ
โดยโรงเรียนเรานะครับก็คือตึกทางซ้ายครับ มี 2 Sport Facility หลักๆ
บอลค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยครับ
เราไปเจาะที่มิดเดิลลูป
It become fully professional. Yes, I'm so proud of it.
Good. ได้ก็ใกล้นะครับ
นะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ ลงไปกำลังสบายค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
สถาน
ตรงนี้ผมก็จะโดนด้วยแต่ว่าอาเซียนเรามีการแบบนี้เรามีการ ใช่ ตอนนี้เด็กๆนะจำเป็นต้อง
ที่ ท่านมาให้เกียรติพวกเรา
โอเคครับ เรียบร้อยครับ มีกล้อง
เห็นความคิด ก็ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์ วันนี้ยังมาไม่ทันฮะ จะมาพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที ไม่เป็นไรออกต่างๆนานาเนี่ยอันนี้มันเป็น ข้อเท็จจริงมันเป็นข้อเท็จจริงอันหนึ่งที่จะทำ
มาที่ปัตตานีนะครับ ในตัวของยะลาเองนะครับ เราคุยกับท่านนายกแล้วอยากต้องบอกว่ายะลาเนี่ยเป็น
ที่เราขายบวกกับเราเองก็สามารถที่จะทำ
พันธุกรรมของสัตว์เลี้ยงเรา
ร่วมประชุมที่เคารพครับ คือความเข้าใจของผมเนื่องจากว่า
ของชาลิในพื้นที่ วันนี้
แต่ในโลกออนไลน์แล้วก็คนก็สั่ง Delivery ซึ่งชลิปแยกให้มีบริษัทมหาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้
ว่าสิ่งอะไรที่เรามันจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ผมว่าก็เข้าไปก้าวไปอีกหนึ่งท่านอาจารย์มาคุยกันจะได้ ลงลึกกว่าที่
เรียก world class ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ
ข้อมูลมันคงจะไปขยายต่อแต่ยังไงก็ใช้เวลาเกินกว่าที่เรากำหนดไว้
ของยะลาเนี่ยอันดับหนึ่งนี้ต้องบอกเป็นทุเรียนนะครับจริงๆท่านนายกอยากมาที่เดี๋ยวจะให้แต่ละท่าน present กันอีกทีนะครับ แต่ในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานก็อยากจะ
นี่นะครับ
ครับกล้องนี้ครับ1 2 3ครับค้างไว้ครับ1 2 3ครับผมครับ
อีกภาพนะครับ โอเคครับ
โอเคครับ วิดีโอนะครับ โอเคครับ 1 2 3
ครับ